สวัสดีครับ รุจิณามะพร้าวบอนไซนะครับ นะครับ วันนี้เราจะมา เพาะนะครับ มะพร้าวนะครับอันนี้ได้มะพร้าวมาใหม่นะครับ มะพร้าวไฟนะครับก้านส้มนะครับ วิธีการเพาะนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ละ คนแต่ละท่านนะครับอาจจะมีวิธีการเพาะที่ แตกต่างกันนะครับ วันนี้เราจะ มาเพาะโดยการแช่น้ำนะครับในขวดพลาสติกนะครับ อาจจะดูว่าประมาณนานแค่ไหนนะครับถึงจะ ออกถึงจะงอกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับได้มะพร้าวมานะครับปอกนะครับ ปอกตกแต่งนะครับใช้มีดคัตเตอร์นะครับปอกตกแต่งนะครับ ให้มันเหลือนะครับฝั่ง ยอดนะครับที่จะงอกแหลมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตกแต่งนะครับตกแต่งเสร็จแล้วนะครับเราจะ ขัดนะครับ ขัด เคลือบเงาไว้เลยนะครับ อันนี้ขัดเรียบร้อยนะครับยังไม่ลงแล็กนะครับ มี2วิธีนะครับถ้าไม่ลงแล็กก็หาผ้านะครับชุบน้ำชุ่มน้ำนะครับมา ห่อไว้นะครับถ้าไม่ห่อไว้นะครับ โอกาสกะลาแตก ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้กะลาแตกก็หาผ้าชุบหรือก็ทาแล็กนะครับ เดี๋ยว สักพักก็จะทาเราให้มันแห้งนะครับเดี๋ยวจะทาแล็กนะครับ สำหรับการเพาะ ครับ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับมะพร้าวนะครับความสมบูรณ์นะครับ มะพร้าวแห้งนานนะครับโดยปกติประมาณ1เดือนนะครับก็จะเห็นนะครับ เราจะ ใช้ขวดพลาสติก นะครับตัดนะครับแล้วก็เหลือ กาบนะครับ เราจะจุ่ม นะครับ จุ่มให้ นะครับใส่น้ำนะครับให้มันถึง กาบที่เราเหลือไว้นะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ ต้องขยันเติมน้ำต้องดูแลน้ำนะครับประมาณสัปดาห์ละครั้งหรือ2ครั้งนะครับให้น้ำมันอยู่ ถึง เนื้อใต้สุดนะครับ น้ำมันก็จะ ดูดซึมนะครับทำให้อัตราการงอกนะครับ ทีนี้ใช้ระยะเวลาขนาดไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับ มะพร้าวด้วยนะครับ อันนี้มารุ่นเดียวกันนะครับน่าจะใช้เวลาไม่นานสักเดือนหนึ่งน่าจะงอกนะครับเพราะอะไร นะครับรุ่นเดียวกันนะครับอันนี้มีหน่อแล้วนะครับหน่อเหลืองๆมาแล้ว ครับแต่ต้นนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ นะครับรอจน นะครับหน่อมันงอกไปลงดินต่อไปแล้วก็ จะจัดทรงไหนก็ได้นะครับโอเคครับวิธีการ เพาะนะครับให้หน่องอกอีกวิธีหนึ่งนะครับรุจินามะพร้าวบอนไซครับผม